อีกปัญหาหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับโรงฉีดโรงหล่อหลอมอลูมิเนียมก็คือปัญหาไฟไหม้ที่ไหม้จากฝุ่น
It can be very dangerous. It
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ จริงๆเนี่ยสาเหตุของการไฟไหม้เนี่ยมันก็มีหลากหลายสาเหตุด้วยกัน ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเช่น การสูบบุหรี่เนาะ การสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ เช่นบอกว่าไปยืนสูบไอ้ข้างถังน้ำมัน อะไรอะไฟฟ้าลัดวงจรพ่วงไฟมากเกินไปใช้ไฟโอเวอร์โหลด พวกเนี้ยอันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึงตัวนี้นะครับ แต่เรากำลังพูดถึงไฟที่ไหม้จาก ฝุ่นในโรงงานของเรา ฝุ่นอะไร มาจากไหนไหม้ได้อย่างไร ฝุ่นที่ว่าเนี่ยก็คือฝุ่นจากการหลอมอลูมิเนียม ยิ่งเราเอาหลอมเศษหลอมอิงกอตไม่ว่าจะหลอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นออกมา เราลองนึกภาพการ เผากระดาษนะเวลาเราเผากระดาษเนี่ย มันจะเกิดขี้เถ้า ลอยไป แต่การหลอมอลูมิเนียม เวลาเราหลอมในเตาเนี่ยมันจะเกิดทั้งขี้เถ้าเกิดทั้ง ฝุ่น ไอ้ฝุ่นในขี้เถ้าเนี่ย มันปลิวได้มันมีน้ำหนักพอปลิวพอเข้าตามันจะแสบๆคันๆใช่ไหมเราอาจจะเราคุ้นเคยกันดีนะครับ ผมขอเรียกว่าฝุ่นอลูมิเนียมก็แล้วกัน อันนี้เพื่อ ทำความเข้าใจกันก่อนนะ เพื่อให้ความเข้าใจกันง่ายๆ คือไอ้ฝุ่นที่ไหม้จากการหล่อหลอมเนี่ย มันไม่ใช่มีแต่อลูมิเนียมทั้งหมด 100% มันมีทั้งเศษอลูมิเนียม แล้วก็เศษฝุ่น แต่เพื่อให้ความเข้าใจง่ายๆ คุยกันตรงกัน เข้าใจชัดเจนแล้วก็เรียกว่าฝุ่นอลูมิเนียมมันเล็ก มันเบา แต่เนื่องจากมันเป็นฝุ่นโลหะ มันก็จะมีน้ำหนัก พอมันปลิวไปที่ไหน มันตกปั๊บ มันก็จะกอง แต่ถ้าเกิดโดนลมพัดแรงๆจ่อแรงๆ มันก็ปลิวได้ เพราะเนี่ยไอ้ตัวฝุ่นอลูมิเนียมเนี่ย เวลาไปกองกันแล้วเนี่ย ถ้าวันดีคืนดี ไม่ใช่ไหมวันดีคืนร้าย ถ้ามีสะเก็ดไฟ ตกลงไปในกองนี้ หรือ บริเวณที่กองฝุ่นอลูมิเนียมเขากองอยู่เนี่ย มันมีความร้อนสะสมที่มากพอ ฝุ่นเหล่านี้จะติดไฟได้ ลักษณะของการติดไฟของฝุ่นอลูมิเนียมเนี่ยเขาเป็นยังไง นึกภาพเป็นกองกองนะ เป็นกองฝุ่น เวลาเขาติดไฟเนี่ย เขาไม่ได้ติดไฟแบบไฟลุกพองออกขึ้นมา ไม่ใช่แบบผัดผักบุ้งไฟแรง ไม่ใช่งั้น กองเนี่ยมันก็เป็นกองฝุ่น เวลาไฟไหม้มันจะค่อยๆคุ ค่อยๆลาม ค่อยๆลาม ค่อยๆลามไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ไฟ เริ่มไหม้ เราจะไม่รู้ เราจะไม่เห็น เราจะไม่ค่อยได้กลิ่น จริงๆมันเขามีกลิ่นนะ แต่พูดถึงว่าเราอาจจะอยู่ในโรงงาน อยู่ในโรงฉีดอลูมิเนียม มันอาจจะมีกลิ่นต่างๆมากมาย อยู่ในโรงหลอมมันมีกลิ่นอยู่แล้ว มันจะ สังเกตยาก กว่าเราจะสังเกตเห็น มันก็ไปไกลแล้วไปไกลนี่คืออะไร ไฟมันท่วมลุกเยอะแล้วไง มันเห็นแสงไฟแล้วไงไม่เห็นควันเยอะกันแล้วเราถึงรู้เนี่ยอันตรายมาแบบนินจาความร้ายแรงของการไหม้จากฝุ่นพวกนี้ มันขึ้นอยู่กับสถานที่ของการเกิดไฟไหม้ เช่นยังไง ฝุ่นเนี่ยเช่นโอเคมันไปตกที่พื้นใช่ไหมไอ้ตกที่พื้นเนี่ยไม่ซีเรียสตกที่พื้นตามองเห็นเรากวาดอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าตกไปใต้เครื่องจักร ถ้าตกไปใต้เครื่องจักรเนี่ยบางทีเนี่ยเครื่องจักรที่มีการเคลื่อนไหวขยับเกิดแรงเสียดสีนู่นนี่นู่นนี่เนี่ยอาจจะเกิดความร้อน และยิ่งไปเครื่องจักรที่มี น้ำมันไฮดรอลิกและน้ำมันไฮดรอลิกรั่วอยู่แล้วนะโอ้โหถ้าไฟไหม้อันนี้อาการหนักอันตรายนะครับ แต่กี้เราพูดถึง ฝุ่นที่กองตกพื้นตกใต้พื้นเนาะในรางในร่องมันจะมีอีก จุดหนึ่งฝุ่นที่ตก ข้างบน เอ๊ะเป็นยังไงฝุ่นที่ตกข้างบนฝุ่นที่ตกข้างบนก็คือตกบนรางไฟในโรงงานของเราพวกนี้อันตราย เวลาไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ย2เด้ง3เด้งปัญหาจะใหญ่ ทำไมมันใหญ่อย่างนั้น มันกองใช่ไหมฝุ่นมันกองอยู่ข้างบนเนี่ยเราทำงานอยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็นข้างบน วันดีคืนร้ายสะเก็ดไฟเกิดไปตก หรือความร้อนสะสมไปได้ที่ไฟไหม้พอไฟไหม้แล้วเนี่ยนอกจากฝุ่นที่มันไหม้แล้วเนี่ยกว่าจะรู้ตัวอีกทีส่วนใหญ่เนี่ยสายไฟไปด้วย สายไฟไปด้วยคืออะไรโอ้ก็สายไฟโรงงานเราสายไฟเครื่องจักรเรา เพราะฉะนั้นไหม้ฝุ่นไม่พอไหม้สายไฟมีปัญหา ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต้องรีบตัดไฟนะครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่จะต้อง ระมัดระวังก็คือในปล่องอะไร ในโรงหลอมโรงฉีดของเราเนี่ยเราจะมี dust collector นะซึ่งตั้งอยู่นอกอาคาร dust collector เนี่ยทำหน้าที่อะไร dust collector ก็ทำหน้าที่ดูดฝุ่นควันที่อยู่ที่เตาปากเตาของเราเนี่ยเอาไปกำจัดที่ระบบบำบัดอากาศ dust collector ปกติเนี่ยผู้ที่ออกแบบระบบบำบัดอากาศเขาออกแบบมาดีอยู่แล้วแรงดูดแรงลมอ่ะได้อยู่แล้วฝุ่นที่มันเกิดจากหน้าเตาเนี่ยมันก็ลอยปุ๊บหน้าเตาปุ๊บไป dust collector แล้วก็ไปเข้าถุงกรอง แต่เครื่องจักรไม่ว่าเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่เมื่อใช้นานวันเข้าประสิทธิภาพอาจจะต้องลดลงท่ออาจจะเกิดการรั่ว แรงลมดูดอาจจะตกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฝุ่นอลูมิเนียมที่ถูกดูดขึ้นไปเนี่ยบางทีเนี่ยมันไปไม่ถึงถุงกรองไง มันก็ขึ้นมาปั๊บปั๊บ ตกอยู่กลางท่อ มันก็ตกอยู่ตกเรียกว่าเป็นตกท้องช้างอยู่ในท่อและแล้ววันดีคืนร้ายถ้ามีสะเก็ดไฟตกเข้าไปหรือความร้อนสะสมเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นอีกก็แน่นอน ไฟก็จะคุไฟก็จะไหม้ สังเกตได้เพื่อนๆลองสังเกตดูบางทีเราเดินดู ในโรงงานของเรา ท่อดักเนี่ย บางทีเราเห็นนะอุปสีมันสีเงินเงินนะส่วนใหญ่ไอ้ตรงนี้สีมันด่างสีมันไหม้ นั่นแหละ มันเริ่มเกิดคุเกิดไหม้ข้างในแล้วทีนี้วิธีการดับไฟ ถ้าเกิดไฟไหม้ฝุ่นพวกนี้แล้วจะทำยังไงอย่างที่เราให้ฟังว่าตอนต้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้ถังดับเพลิงฉีดได้ตรงๆ ถ้าฉีดเนี่ย ปัญหาเล็กอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทำไม ก็เพราะว่าไอ้มันกองไหมฝุ่นมันกองติดไฟอยู่เราเอา ถังดับเพลิงเป่า ไฟที่กองเนี่ยมัน ไปติดที่อื่นอีก ในปัญหาเล็กจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นทำยังไงวิธีการทำก็คือหนึ่งเราต้องกักบริเวณการไหม้ให้มันลดน้อยลง ไม่ให้มันคุกคามต่อก็เช่นเราก็ไปทำความสะอาดเคลียร์ไว้ก่อน สอง เราก็ ตัดอากาศนะ ตัดอากาศตัดยังไงก็ที่เราคุ้นเคยกันเอาทราย ไปกลบ ทรายต้องแห้งไม่มีสิ่งอื่น ปะปนเจืออยู่ในถังทรายนะ กลบลงไปนะครับเพื่อไม่ให้เขาคุกคามต่ออันนี้เป็นวิธีการดับไฟ แล้วที่สำคัญ แนะนำเลยควรจะมีการซ้อมการรับมือกับการเกิดไฟไหม้ กรณีเกิดจากฝุ่น เพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมักคุ้นเคยกับการไปซ้อมการไฟไหม้ทั่วไปไอ้ปัญหาการไฟไหม้จากฝุ่นเนี่ยนานๆที่มันจะเกิด นานๆที่มันจะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดปุ๊บที่เราตกใจไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงนะครับสำหรับการป้องกันนั้นไม่ยาก การป้องกันปัญหาพวกนี้ไม่ยากเพียงเรายึดมั่นใน5ส สะอาดสะสางสะดวกสร้างนิสัยมันทำความสะอาดไม่ให้ฝุ่น มันไปตกมันไปกองอยู่ที่ไหนลดความเสี่ยงจากจุดต่างๆช่วยกันสอดส่องดูแลง่ายๆเพียงแค่นี้ก็ลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุจากฝุ่นอลูมิเนียมกันได้แล้วครับแล้วพบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ